ไม่
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง โอ้ แสงแดดกล้าขนาด พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เปิดมาก็แสงแดดเจิดจ้าเลย ปาดทิโท ปูสาดลูกละ ปูสาด ปูสาด ตู้น้อยตัวนี้ก็ยังบ่ได้เอาไปเก็บเลยพี่น้องเอ้ย ตู้เก่า ตั้งแต่คราวอายุเฮา 15 16 ซื้อมาใส่เสื้อผ้า ซื้อมาใส่เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะ นี่จนผุพังหมดเลย ยังบ่ได้ย่อไปไว้ ฮะ มันเผาะแล้ว มันเหิงเลย ตั้งแต่ข่อยส่ำไอ้มอสได้เนี่ยนะ ข่อยซื้อนะ ตั้งแต่ข่อยยังส่ำไอ้มอสเนี่ย
16
16 ปี ซื้อเท่าใดเนาะ 300 บาท คือว่าตอนนั้น
300
ถือว่า โห แพงเด้พี่น้องเอ้ย ตู้ก็บ่ค่อยหลาย เงินก็อึด ถือว่า โอ้โห สุดๆ เลย ความแพงนะ ราคาแพงสุดๆ เลย แม่จะเฮ็ดกินหยังลูก แม่จะเฮ็ดกินหยัง ไปลูกอุ้ย โดย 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 โอ้
หมากแตง
โอ้ สิไปโรงเรียนบ่นี่นะ คือบ่วัด คือบ่มัด คือบ่เปียผม ฮะ คือบ่เปียผม โอ้
หาเหล็กไฟก็เปียก็เปียอยู่ เมื่อยหาละ แป๊บเดียวเท่านั้น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นำมาพี่น้องนำมา มาเด้อยายกินข้าวเด้อ เด้อแม่มาเด้อ
กินข้าวบ่
ดู
ไม่กิน
ข้าวกินข้าว
แล้วแน่มาสู่เลย
นี่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ป่นปลา แล้วก็แตง ลวกผัก ลวกผักดางขมขี้ส้ม แล้วก็ผักชีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย อาหารเช้าเฮามื้อนี้
ผักชีลวก
บ่ บ่ได้ลวก มุดจอมากินข้าวนำกันพี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน แซ่บๆ นำกัน
มาเด้อท่านผู้ชม เอาลงนะแม่เฮ้ย
ไปดิเนาะ เอ้า เดี๋ยวก็จะกินนั่นแล้ว
ยันบ่ถึง
ข่อยนี่สิบ่ถึง
เอาพัก
ข่อยนี่สิบ่ถึง ผักเอามากิน ข่อยเฮ็ดหยัง
เด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน
พี่น้องมา ผักของเฮา ผักชี หมากแตง แล้วก็ลวกผักขี้ส้มดางขม พี่น้องเอ้ย
กันเด้อตอนเช้าๆ ลูกศิษย์หนึ่งหนึ่ง สอง สามบวกสามหก
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เดี๋ยวจะเอามายังหลายให้เอามาหก
อยู่ไกลพุ่นมาจักกล้องก็ได้ อยู่ไกลพุ่นบ่
มีลูกชิ้นอันนี้
เข้ามา
หกอันมาหกอัน
2 4 6
ขอนับเบิ่ง
ไก่อยู่เลย
แซ่บป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ยกินตัวได้ไหนกินตัวน้อยบ่
ก่อนสามบวกสาม ขอจะยืนเด้อ
มาพี่น้องมา
เราบ่ถึง บ่ไกลดอก บ่500ขอน้ำอีกเนี่ย คือบ่นั่งจับมันน่ะ
เอาบ่ผม
ยังบ่กินอยู่ทางนี้ยังหวนอยู่ ลูกศิษย์เพิ่นหนึ่งลูกศิษย์ให้
เล็กได้เวลาจ้ะ
ไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ นุ่งเสื้อแขนยาวไปว่าคุณนาย คุณนายน้อย
มันนุ่งดอก
เอาแม่เพิ่น ไปโม้บุญพี่น้องมื้อนี้อยู่นั้นน้องพื้อ พระเจ้ามีงาน
ย่างไปเด็ก
ด้วยย่างลัดทงแล้วไปโม้บุญงานแจกข้าว เบิ่ง ลวกผักขี้สมดังคม ขี้สมมือดังคมเนี่ย
น่าจะเป็นด่างขมนะ
นี่มันคักแกงใส่เขียดหน่อยพี่น้องเอ้ย
ขอนั่งด้วยหน่อยค่ะ
มานั่งเลยค่ะ อยากเจ้าหนูง่ายๆ
เอาหน่อยดิ เดี๋ยวเอาไปดีกว่า
มอง
เอาคือเอาตัวนี้มาแล้วมันนี่ เอาเต็มเลย ขึ้นจะเอา จะตักใส่บ่
ฮะ
จะตักน้ำมันใส่บ่
บ่ได้
ออกเลย
จะตั้งงานใส่ใช่บ่ ฮะ จะเสียได้ฮะ
เป็นทะลุเนาะ มีตักใส่จานก็ได้
เอาเรื่องมา เอา จะป่วยบัดนี้ งามนะ โอ้ย
เล็กเลย
ยังไม่ เท่าไหร่เลยกินแต่น้ำ
ไม่เนาะ เดี๋ยวเอาที่ข่าวไปเลย
แค่เอาไว้เลย เอาแค่เอาไว้
เจ้า ปีหอย
สั่งก็ได้
ลวกกับคักแล้วเนาะ
อยากกินนะ
ผักชี
จำมาละกอ ด้วย
เนี่ยบอกให้ลูก
ป่นปลาพี่น้องครับ
เป็นป้าหาไม่เจ้า ไม่
มีกินตัวนี้มันบอกนะ กล่องไก่เพิ่นเนาะ
พอดี
แม่แน่เจ้าของให้หมู ย่อบัด ให้ก็ให้ย่อกระทั่ง ย่อตู้
มันไก่โพดจะว่าพอดี เดี๋ยวยับกล้องเขาก่อนพี่น้องเอ้ย
เจอกับพี่
ค่อยยังสู้ง่ายหน่อยเนาะ
มาเอาคนยังเชื่อ
ค่อยดีหน่อย
โอ้ย
นะพี่น้องไหมเงาต่อ
ถูกจะว่าค่อยยังชั่วอ่ะ
นั่งนั่นนั่นดุ้งดุ้ง
ว่าเหอะเนาะต้องว่าค่อยดี
เยอะก้าง
ขอมักจำแต่น้ำพื้นเนาะ
จำหัวบ่ ตอนมันหวานปากเอาเว้ย คนขี้ดื้อสองคนบ่มักกินซีดมัน
เจ้าขี้ดื้อบ่ลอย
อืม
ใครซะ
นะ อาจารย์นี่แหละ
จำตอนนั้นยังวะ ทำเขตอะไร
เด้อเขียดเด้อ
หมดทางแข้งหักเลยพี่น้องเอ้ยบอกความมันคม
อีหยัง เรียกปักเสียน
นี่
ปักเสียน คอยบุษายสุดขนาดแบบนี้
ส่วนมากมันก็ห่อนเด็กเขา
น่าจะทงทงก่อนสิบกระต่ายเหรอวะ
บ่พะเนี่ยต้องซื้อเอา นุ่งเลยมันแดด
กิน กินซึ่งกินชั่วอยู่
เนื้อตัว
นั่งข้างนอนเสียงเงา
ป่นปลาดุกใส่พริกดิบ
ดำเหมือนกันนะ
เสือที่หมวกมันจะบด
แบบ
นี่ไปเยอะนะ เนี่ยมันยิงสิงานการแข่งขันตา
จากกันท่านนะ อะไรนะ
ตีวะเนาะ
เพราะว่านักเล่นเขานะ
อีลิง
มันจะลิงน้อยบ่
หนึ่งปีแล้วอะไร
ตีวะขี้ลิงมาเกิด
เห็นปะ
มือชื่อบ่เป็น
มันก็เดินนะ มันเก่า เดินกันย่าง
เก้าลาวแล้วก็เก้าอัน เก้าลาวเก้าลาวดับกับเก้า
กันยา
แล้วคนออกใหม่
ช้าคน
ไว้แล้ว
โอ้ยมันเผ็ดขอด่าเลยจ้ะ
เจอไปเลย
ให้เธอจะชิมมากินจักนะ วังเด้อไพ่มากันจะวังเด้อโดนกะนี่ ก็ลูกหนึ่ง
เรียกหนาวๆพี่น้องเอ้ย
เป็นไงเตาจะไปหัวมาสอน
จะคำเนี่ยก็อิ่มไว้ค่ะ
หาบุกนะ
ไม่ใช่เลย เรากินให้ครบ10 คำนะคะ
เก้าแล้วจ้ะ
โด
เรียกกันเยอะ
อีก2 คำ
มื้อเช้าพระมาบิณฑบาตอีกพี่น้องเอ้ย
ถ้าให้ยังไง
เออเนาะไงนี่แม่ลืม
ไม่ชอบ
พระมาบิณฑบาต 3 มื้อเลยบ้านเพิ่นก็มา
อ้าวบริไทย มันมีของไทย
หมู ปิ่นไปเลย
ไป
กล้องมาผัดไปมื้อวัน
ว่า
ทาน
มันเข้าไปเข้า
เห็นอยู่นะ
ยังไงมาว่า เขาจะยุดว่าจันทร์ทุกคัน
เจ้าที่หู
ลอยมาในร่มนะ
โอ้โห
มีกี่ปาก มีคู่ซ้ำ
ไม่อย่างเงี้ย
ไม่ครับ
มากินแม่ลูกศิษย์เนี่ย ทำดอก
อ่ะ พี่น้องหาบ่หาแล้ว เนาะ
คำใหญ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
8 9 30 31 32 33 34 35 36 37
ก็มีชวนมาหาใหม่
38 39 40 41 42 43 44
เราเห็นไหม
45 46
เป็นยัง
47 48 49
มา เจ้าไหนเนี่ย
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 90หาบ่หาแล้ว
ยังไงแล้วเนาะ แซ่บเนาะ จะซุ่มอย่างเงี้ยมันเนี่ย
ตอนไหน
หืม
ซุ่มตอนไหน
น้อยๆ นะ
ก็สิไปบ่
บ่แม่นกูลงซุ่มเดี๋ยวกัน
บ่ลงมานะ
อิ่ม
เนาะ ปกติอิ่มนะ โดย มาปิดกล้องให้พอเร็ว
ปิดกล้องหน่อย
โอ้ย
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ป่นปลากับผัก โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเนาะ
กับลวกผัก
แล้วก็
ดางขม
น้ำจิ้ม
โดย
แล้วก็ฮอทดอก
อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี